ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมหมวดทองแดงพาลูกบ่าวมาเที่ยวเล นี่ก็เรียกว่าหาดยาวนะครับยาวจริงยาวไปสุดลูกอู้ลูกตากลางลูกว่ายาว ยาวมากเลย สวยมากแต่ว่า หึไอ้เลยโอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยเลยก็เรียก
ไม่มีว่าเดี๋ยวตัวตัวตัวไม่มีเลย
อืมอืม มันเป็นไอ้โอ้ยนั่น
มีตา
เด็กๆมาเล่นกัน หาดยาวมากถึงมีมีร้านอาหารด้วยกัน
พอน้องเอาไปปล่อยนะ
อืม ระวัง ลูกไปเล่นน้ำลึกอย่างไร รู้เลยเด็กๆเขาลุยไหม <laughs> พามาเล่นกัน วันนี้วันอาทิตย์นี่ ก็นู้นนู้นก็เลี้ยง เดี๋ยวเขาไป เขาไปเอารังนกรังนกนางรังนกนางเอ็น เขาสร้างเป็นรีสอร์ทเขาจะประตานเอาไว้พี่น้อง อะไรเหรอโอ้โหไปก็เห็นมา ลงเล่นนะเดี๋ยว วันนี้ตั้งตั้งก้าวไว้แล้ว <laughs> เดี๋ยวไป ว่ามาเล่นน้ำก่อน <laughs> น่าเที่ยวดีนะครับที่หาดยาวนี่ บรรยากาศ ยังธรรมชาติยังสมบูรณ์มาก นี่ ก็มีร้านอาหาร มาถึงจอดรถกลาง ตึงเลย มีเขาค่ายส้มตำค่ายเลย สารพัดนะครับเขากิน ไม่ใช่แป้งกันนี่พี่น้องเขาค่าย อ่าก็ก็ อยู่ตรงนี้ก็เรียกอยู่เขตอำเภอเหนือคลองนะครับ แต่ว่าเรากลับมาต่างเล่มไปเล่มกรวดมาถึงแยกเนี่ยคลองก็เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ทีนี้ก็จะเขียนไปเล่มกรวดพอเรากลับมารับฝากใจเนาะหาดยาวแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลย ครับ มีป้ายบอกตลอดทาง ฮะ เราไปเจ็บเสื้อโป น้ำใสดีนะครับวันวันนี้น้ำใสดี นี่น้ำขึ้นนี่ใช่ป่ะนะ ฮะ น้ำขึ้นเนี่ย น้ำขึ้นว่าน้ำลงอย่างนี้ เจ๊เรามาตรงนู้นตกไปตกเบ็ดน้ำน้ำลงพอน้ำลงถึงปลามันไม่ค่อยกิน พาเด็กมาเที่ยวหาดก่อน นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ผมหมวดทองแดงทาง YouTube นะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ